โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะอยู่กับผมนะทัก BMO Tag นะกับเกม Roblox นะครับ นี้โหมดภัยพิบัติ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอะไร nature อะไรสักอย่างนะ โอเคเดี๋ยวแปะไว้ใต้ล่าง สวัสดีทุกคนนะก็หายกันไปนานเลย ก็ไม่รู้จะเล่นคลิปไม่เล่นไม่รู้จะเล่นเกมอะไรด้วยนะระหว่างที่แบบว่า ช่วงข้ามปีใหม่นะนอกจาก ROV แล้วก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ก็เลย ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วอัดคลิปก่อนปีใหม่ดีกว่าก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง BMO Tag นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งทาง YouTube Facebook นะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อเราก็มีเยอะแยะนะครับ Facebook Fanpage YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับหรือว่าจะเป็น IG ก็ได้นะโอเคเดี๋ยวตาต่อไปกำลังจะเริ่มละ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะ Roblox โหมดนี้ก็เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะเอาชีวิตรอดไป ดูว่า จะรอดไปได้ไงโดยการสุ่มภัยพิบัติต่างๆนะคนที่เล่น Roblox ก็น่าจะรู้กันส่วนคนที่ไม่รู้ก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า เกมนี้มันก็ เล่นไม่ได้ยากฮะเล่นคลายเครียดเล่นเพลินๆนะ โอ้ด่านรถแข่ง กระโดดกระโดด เล่นรถดีกว่า แว้นรถมาแล้ว ขึ้นรถไงวะ เหยียบแม่งให้ตายหมด เอากูจะตายนะเฮ้ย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 โอ้โอ้ หัวหลุยเลย โดนตายวะ เมื่อกี้ไม่ทำอะไรเลย ด่านต่อไปด่านสายรุ้งโอ้ เนี่ยผมจะบอกเลยนะถ้าสมมุติว่าเป็นหนังเกี่ยวกับหนังซอมบี้นะใครที่ขึ้นแม่งอยู่ข้างบนเนี่ยโอกาสรอดน้อยมากนะส่วนใหญ่มักจะตาย แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนกันดีล่ะ ขึ้นที่สูงไงอ้าว มีใครแบบตกมาตายวะแต่ช่างมันเราไปอยู่กับไอ้หนุ่มกล้ามโตดีกว่า พี่แบงค์วงแครส เน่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  เน่เน่เน่อ้าวพี่แบงค์หน้าดำเอาพี่แบงค์ ลุกขึ้นมาพี่แบงค์กลับมาก่อนพี่แบงค์ เชื่อผมเถอะว่าไอ้พวกที่อยู่บน ชิงช้าสวรรค์นะมักจะไม่รอดนะ แผ่นดินไหว โอ้แผ่นดินไหว เราต้องลงพื้นที่ข้างล่างแล้ว เห็นนะ มันมักจะไม่รอดกันเสมอแหละ ถ้าเป็นแบบหนังซอมบี้ก็พวกกีกี้อะตายพวกแรกๆ แต่ผมโหดมาก โดยโครงสร้างบ้านที่ทำมาจาก SCG <laughs> ดูโฆษณามาเยอะนะ เอา SCG SCG กูไปแล้วโครงสร้างบ้าน SCG กู โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้บ้านมันเต้นบ้านมันขยับได้แต่มีคนคนหนึ่งที่เขาเย็นได้เมื่อซ่าพอใครก็เนี่ยมา add friend ในการที่จะเอาตัวรอดในครั้งนี้ นะฮะก็จะเหลือกันแค่ไม่กี่คน คนที่อ่อนแอก็ตกตายกันไป คนที่โหดก็จะอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขชนะละ ไม่ธรรมดาผู้เอาชีวิตรอด2คนนะ พวกนั้นเป็นพวกกีกี้ไงตัวประกอบ300 บาท เวลาเล่นหนังเดี๋ยวนี้300ยังอยู่ได้ปะไม่น่าได้ มือหนึ่งก็150แล้วนี่คือด่านนี้นี่ผมเคยมีประวัติกับมันนะรถพวกนี้จะทำผมตายเสมอเสมอเลย แต่เรามีแมคโครเล็กอยู่ จริงๆ ใครที่ยังไม่รอดใครที่ยังเหลือรอดอยู่เราจะเหยียบมัน เหยียบให้เต็มปลอด เหยียบไปเบนเทน เลี้ยวรถกลับมา แล้วเราก็ไปหาที่ซ่อนดีๆ เหยียบ โอ้ยลงทันปะวะ เกือบไม่ทัน แต่ด้วยความที่ว่าผมใจเย็นโอ้ยฝนกรด แย่ละฝนกรด ฝนกรด แย่ละฮะ ฝนติดเชื้อฝนกรด เราจะมาอยู่ตรงนี้คนหมู่บ้านเขาอยู่กัน แต่เราจะทำสิ่งที่มันสุดยอดกว่านั้น ไปอยู่บนรถจะรอดไหมเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ได้นะมีชาวเกมเมอร์ด้วยอ๋อไอเบนเทนหมุน ไอเบนเทนหมุนได้ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับตอนที่เธอนั้นไปตลาดแมว เบนเทน เบนเทนแมว เดี๋ยวกูตายเพราะหัวเหยียบนะ เบนเทน เพดานนี่เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเขียวๆ เริ่มมีการทรุดเรือ จากโครงสร้างไม่ดีของอ้าวรอดแล้ว ธรรมดานะฮะ อันนี้ก็คือ ฟาร์มเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเท็กซัส และนี่ก็คือชาวนา ที่มากไปด้วยความสามารถกับรถแทรกเตอร์คู่ใจของเขาไดโน เขาก็ เช่นเคยเหมือนทุกวันเขาก็จะออกไปเก็บเกี่ยวพืชไร่นาของเขาแล้วก็ กลับมาพักผ่อนในช่วงบ่ายๆช่วงแดดที่กำลัง เขาเรียกแดดช่วงแดดแรงๆอะนะ และนี่ก็คือนัก ชีววิทยานะเขาก็ศึกษาเกี่ยวกับพวกเคมี ระวังสึนามิ ไปที่พื้นที่สูงๆเข้าไว้ ผมว่าบ้านหลังนี้ดูจะไม่ปลอดภัยสำหรับผมเพราะฉะนั้นผมจะไปขึ้นแท่น แท่นนี้เป็นแท่นไซโลที่เก็บสารเคมีไว้อย่างมากมายนะครับเพื่อเอาไว้ทำการเกษตรและผมก็จะกระโดดข้ามไป เราอยู่กับนักดาบนะครับ โพลิงสีน้ำเงิน กับไอ้หนุ่มเคลือบฮาคิมันมาแล้วฮะซึนามิ แต่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมสุดยอดเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินนะ เดี๋ยวคอยดูกัน ว่าผมจะรอดไปได้ไหม ในครั้งนี้ ถ้าแท่นน้ำมันปลิวแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะไม่ไหวแต่ผมก็ยังรอดมาได้ด้วย ด้วยความเป็นยูทูบเบอร์นะ เราก็จะ ขึ้นไปบนปล่อง แล้วก็ไปแอบหลบคนอยู่ บ้านเอียงของ ไดโว ซึ่งบ้านนี้ ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยคริสตกาลที่ 1823 มันค่อนข้างมีโครงสร้างที่แข็งแรงนะเพราะว่าทำมาจากไม้ประดู่ แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยทำมาจาก ไม้กระถินอย่างดี ซึ่งค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ทั้งศาสตราจารย์ทั้งสองคนเขาก็ยังอยู่นะครับเอ้ามิสเตอร์ไดโวสวัสดี ไอ้ไดโน่สวัสดี เขาก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่ ค่อนข้างแข็งแรง ตอนนี้เราก็เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวนะเราพากันมาเที่ยวที่คุก แอสคาบันใช่ไหม ต้องใช่แหละ มันคือคุกที่ มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนานะครับ เราจะพาขึ้นไปดูชั้น2กัน ซึ่งชั้น2ก็จะมี ร้านอาหารนะครับเป็นเนื้อเบคอนอย่างดีเนื้อแฮมเบอร์กอย่างดีที่เอาไว้ให้นักโทษกิน ทำไมนักโทษถึงได้กินของดีไม่เป็นไรเขาเป็นคนเหมือนกัน โอเคตอนนี้ก็เป็นชั้น3นะครับเป็นชั้นเยี่ยมคุกเราสามารถนั่งคุยกับ คนที่อยู่ในคุกได้ สวัสดี แต่ผมมาคนเดียวไม่รู้จะอยู่ในคุกยังไง น้ำท่วมนะฮะ ไปหาพื้นที่ที่มีเสถียรภาพไงวะ โอ้ เขาเป็นคนคุกกันหมดเลยแล้วเขาเป็นคนคุกได้ไงสวัสดีแมว นายมาทำอะไรตรงนี้แมว เฮ้ย มีพระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสไอเด็กหน้ามนคนไหลจะ เอาหมุนหมุนหมุน แต่ไม่เป็นไรผมก็ยังทรงตัวอยู่ได้เพราะผมเก่งมาก ตรงนี้ยังมีเดกะพิงค์นะ ไอหนุ่มตัวชมพู ไอสาวตัวชมพู ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนั้นก็น้ำท่วมนะ อย่างที่ใครหลายๆคนเขาบอกไว้นะครับน้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแล้งนะครับ ถ้าน้ำมันแห้งนะให้ฝนแล้งซะยังดีกว่า อึบ เอาผมรู้สึกว่าบ้านโครงสร้างจาก SCG และไม่ค่อยมั่นคง เหมือนมันกำลังจะทรุดฮะแต่รอด ยังรอดอยู่ Quick stop ชายฝั่ง หยุดเร็วชายฝั่ง ชายฝั่งยังไงวะ อ๋อ ตรงนี้เป็นป้อมปราการนะสิ ป้อมปราการมารินฟอร์ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ เราเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวอยู่แล้ว และนี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่แห่แหนกันมาทุกปีในช่วงเดือนธันวานะครับ ก็จะพากันไปขึ้นป้อมปราการ เราไปดูกันดีกว่า ในป้อมปราการมีอะไรกัน ตามมานะฮะ คนที่ตามมานะฮะ คนที่ตามมาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Bmo Tag ด้วยนะ เป็นการดีมากนะฮะ เราจะพาไปท่องเที่ยว ทั่ว เอา น้องแมวนอน เอาน้องแมวลุกแล้ว และนี่คือป้อมปราการที่สูงที่สุดนะครับ ป้อมปราการมารินฟอร์ด เราก็จะทำให้เขาตก ไวรัสร้ายแรง หลีกเลี่ยงฝูงชน โอเค ผมต้องหนีแล้ว เพราะว่าโควิดมันแรงนะฮะ ที่นี่มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ผมเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีแมสใส่ซะด้วยสิ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ไปหาที่อยู่ที่มันไกลผู้ไกลคน เริ่มมีคนไอนะฮะ นี่ป้อมนะฮะ ส่วนตรงนู้นเป็นตู่นะฮะ แล้วผมก็ยังแอบอยู่ข้างบนนี้ โอ้โห แม่งไอ แม่งไอ ไอเป็นเขียวๆเลย ไอเป็นน้ำเลย แมว ไอแมว มึงต้องหลบให้ได้นะ ไอ้ยี่ผู้หญิงเชื้อโรค โอเค รอดตาย โอ้ เชื้อโรคก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่ก่อนที่เชื้อโรคจะทำอะไรผมได้นั้น reset สักทีหนึ่ง โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องตัดจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปน่าจะตัดลงทันนะ ตอนเนี้ยที่ผมอัดอยู่นะ ตอนเนี้ยคือ 4 โมงแล้วก็น่าจะเสร็จทันก่อน 6 โมง สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี ปีนี้ลงคลิปน้อยมากนะ ก็ จะพยายามลงเรื่อยๆนะ จะพยายามทำคลิปลงต่อเนื่องต่อเนื่องบ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Bmo Tag ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook เลยนะครับ แล้วก็ ช่องทางอื่นๆ สามารถติดตามพูดคุยกันได้นะครับ ปีใหม่ปีนี้รักษาสุขภาพดีๆนะครับ โควิดระลอกใหม่ก็มาอีกแล้ว เดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังนะครับ ส่วนน้องๆที่ว่าจะออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็เที่ยวที่บ้านได้ก็เที่ยวนะครับ หรือว่าไปเที่ยวข้างนอกก็ระมัดระวังตัวเองดีๆนะครับ ถ้าเมาก็ไม่ต้องขับครับ นอนบนรถไปเลย ส่วน ใครที่กำลังเฟี้ยวๆอยู่ก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ก็ปีใหม่แล้วทำตัวดีๆ อยู่กันยาวๆ มีความสุขมากๆทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย อย่าไปตีกันนะเว้ย เมาอย่าขับรถ